ละครชีวิตรักรอยรักอัยคุปต์ตอนอวสาน สวัสดีครับหนูน้อย พี่มาหาคุณนารา นาราอยู่ไหมครับ แม่ไม่อยู่ แม่ไปเที่ยว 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 หืม หนูเป็นลูกคุณนาราเหรอลูก ครับ ผมชื่ออัยคุป ผมเป็นลูกของแม่นาราครับ โอ้โห หน้าตาน่ารักจัง คุณนารามีลูกโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย เมเนเซรามองหน้าเด็กชายตัวน้อยแล้วหยอกล้อ สีหน้าของเด็กชายมีความสุขเช่นเดียวกับเขา พอได้พูดคุยเขายิ่งรู้สึกผูกพันกับเด็กชายผู้นี้ มีอะไรกันน่ะ คุณจะทำอะไรหลานผม สวัสดีครับ ผมไม่ได้ทำอะไรครับ ผมชื่อเมเนเซรา ผมมาหาคุณนาราครับ คุณมาหาลูกสาวผมทำไม คือว่าผม คุณจะมาจีบลูกสาวผมเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นครับท่าน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีครับ แต่ผมมั่นใจว่า ผมกับคุณนาราเรามีบางอย่างที่ผูกพันกัน หมายความว่ายังไงของคุณ มีบางอย่างที่ผูกพันกัน ผมเพิ่งทราบว่าคุณนาราหายสาบสูญไปจากแม่น้ำไนล์ถึง2 ปี ใช่ ลูกสาวผมหายไป2 ปี ก็แล้วยังไง มันเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบ ผมคิดว่าเธอกับผมน่าจะเคยรู้จักกันในอดีตชาติครับ อะไรนะ คุณพูดอะไรของคุณ อดีตชาติอะไร แล้วเมเนซาร่าก็ได้ตัดสินใจเล่าเรื่องที่แม่ของเขาได้บอกเล่าให้ฟังก่อนสิ้นใจ รวมทั้งเรื่องที่นาราไปหาเขา และบอกว่าเขาคือสามีของเธอในอดีตชาติ คุณพูดจริงเหรอ ที่บอกว่าลูกสาวผมไปหาคุณ จริงครับ ได้โปรดเถอะครับ ผมอยากพบคุณนารามาก ก็ได้ ฉันจะบอกว่านาราไปที่ไหน ท่านประมุขพ่อของนาราได้บอกแก่เขาว่านาราไปที่เมืองไคโรประเทศอียิปต์ทำให้เมเนเซราต้องรีบร้อนตามออกไป ทางด้านภาคภูมิเอง เขาดื่มเหล้าจัดจนปวดท้องต้องเข้าโรงพยาบาล หมอมิเชลที่ย้ายมาที่ประเทศไทย เป็นคนดูแลเขาเป็นแพทย์เจ้าของไข้ ขอบคุณครับหมอ ผมดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณที่ช่วยรักษาผมจนจะกลับบ้านได้ ยินดีค่ะ หากคุณภาคภูมิมีปัญหาสุขภาพอะไรแล้วก็ปรึกษาดิฉันได้ตลอดเวลานะคะ จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมอยากจะพาคุณเที่ยวเพื่อตอบแทน ได้สิคะ หมอเองก็เพิ่งย้ายมาที่ประเทศไทย ยังไม่ค่อยรู้จักสถานที่อะไรสักเท่าไหร่เลย ถ้าได้คนไทยพานำเที่ยวแล้วก็จะดีมากๆเลยค่ะ ทำไมคุณถึงได้ย้ายมาที่ประเทศไทยเหรอ ผมดูหน้าตาคุณแล้ว ก็ไม่ได้เหมือนคนไทยเลยนะ ฉันมาดูแลแม่นะคะ แม่ฉันเป็นคนไทย ฉันเป็นลูกครึ่งไทยอียิปต์ งั้น ผมจะอาสาพาคุณเที่ยวเองนะครับ ไม่ต้องห่วง ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณภาคภูมิ ยินดีที่ได้รู้จัก และยินดีมากที่คุณเป็นเพื่อนคนแรกในประเทศไทยของฉันค่ะ ทั้งคู่มองตากันพร้อมด้วยความรู้สึกดีๆหลั่งไหล ทางด้านนาราเองก็ได้บินมาที่ประเทศอียิปต์เมืองไคโร หญิงสาวมาหยุดยืนอยู่ที่แม่น้ำไนล์มองไปข้างหน้าด้วยสายตาเหม่อลอย แม่น้ำนี้พาเธอไปพบกับคนรักในอดีตชาติ และได้พาเธอกลับมาโดยปราศจากตัวและหัวใจของเขา ป่านนี้คุณคงลืมฉันไปแล้วสิคะ เมเนซาร่า หญิงสาวถอนหายใจน้ำตานองหน้า เดินเที่ยวชมไคโร และเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ แต่ไม่ยอมเข้าไปใกล้พระศพของฟาโรห์เมเนซาร่า เพราะกลัวตัวเองจะร้องไห้ หญิงสาวเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ที่เมื่อ 3,000 ปีก่อนเธอได้เคยพบเจอตั้งแต่มันยังไม่ได้เป็นซากปรักหักพัง เมื่อรู้สึกหิว หญิงสาวจึงแวะทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ภายในร้านอาหารแห่งนั้นกำลังเปิดโทรทัศน์อยู่ แล้วก็เป็นการรายงานข่าวการขุดพบพระศพของเจ้าหญิงพระองค์หนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน นักโบราณคดีนะคะ ดร.โบม ได้ขุดพบพระศพเจ้าหญิงเรดามุน เจ้าหญิงที่หายสาบสูญไปถึง 3,000 ปีด้วยกันนะคะ หลังจากที่เคยได้ขุดพบพระศพของฟาโรห์เมเนซาราเมื่อหลายปีมาแล้ว ตอนนี้เราได้เจอพระคณิษฐาของพระองค์แล้วนะคะ องค์หญิงเรดามุน นาราร้องไห้ทันที ที่เห็นข่าวการขุดพบพระศพของเจ้าหญิงเรนามุน เจ้าหญิงที่นารารักเหมือนน้องสาวแท้ๆ จากราชกัญจกรและประวัติพบว่า องค์หญิงพระองค์นี้เป็นน้องสาวแท้ๆของฟาโรห์เมเนเซรา ได้แต่งงานกับองค์ชายแห่งฮิปไท มีเจ้าชายน้อยสองพระองค์ก็คือปตันโฮเทปที่1และตุตันคาเมน โถ ในที่สุดความรักขององค์หญิงเรดามุนกับองค์ชายยูเรนัสก็สมหวัง ทั้งคู่ได้แต่งงานกัน แล้วก็มีลูกชายถึง2คน ฮ่าแค่นี้หม่อมฉันก็มีความสุขแล้วเพคะองค์หญิง นาราดีใจจนน้ำตาไหล มีหลายคนที่ยังคิดถึง ทั้งองค์ชายยูเรนัส เจ้าหญิงเรนามุน แล้วก็มาเรนอา มาเรนอาจะเป็นยังไงบ้างนะ คิดถึงจังเลย แต่มาเรนอาเป็นแค่สาวใช้ ก็คงจะไม่มีข่าวคราวอะไรหรอก องค์หญิง หม่อมฉันดีใจที่ได้ข่าว และได้ยินว่าองค์หญิงมีความสุขนะเพคะ หม่อมฉันทำใจเรื่องฟาโรห์เมเนเซราแล้ว เราคงตามหากันไม่เจอในชาตินี้ หญิงสาวถอนหายใจ หมุนตัวจะกลับที่พัก ก็เจอใครคนหนึ่งเรียกเอาไว้ คุณนารา คุณเมเนสรา นารา ผมตามหาคุณแทบแย่กว่าจะมาเจอตัวคุณที่นี่ ตามหาฉันทำไมคะ ในเมื่อคุณเองก็เป็นคนไล่ฉันออกไปจากชีวิต แล้วคุณมาตามหาฉันทำไม อย่าพูดแบบนั้นสินารา ตอนนี้ผมจำได้แล้วนะ ว่าผมคือฟาโรห์เมเนเซรา คุณก็คือราชินีนารา ภรรยาของผม จริงเหรอคะ คุณจำฉันได้เหรอคะเมเนเซรา คุณไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม ใช่ ผมจำได้หมดแล้ว หลังจากที่คุณหายตัวไป มนตรามหาเสน่ห์ขององค์หญิงเทติยาก็ได้หายไป ผมตามหาคุณทั้งวันทั้งคืน เมื่อตามไม่เจอ ผมก็เลยตรอมใจ แล้วก็ป่วยจนตาย ตอนอายุ 35 ปี เหมือนดังเช่นที่คุณได้ยินประวัตินั่นแหละ เมื่อกี้ฉันดูข่าว มีการขุดพบพระศพ เจอองค์หญิงเรนามุนแล้วค่ะ ผมจำได้ว่าผมตายก่อนที่พวกเขาจะได้เจอกัน ผมอยู่ไม่ทันงานแต่งงานของเรนามุนกับยูเรนัสหรอก ผมตายก่อน ฟาโรห์อย่าพูดเรื่องตายอีกเลยค่ะ ฉันไม่อยากฟัง ชีวิตคนเรามันสั้นนะนารา อย่าทะเลาะกันเลยนะ เรากลับมาดีกันเถอะ ค่ะ ฟาโรห์ ฉันจะไม่ทะเลาะอะไรกับคุณอีกแล้ว ฉันรักคุณนะคะ ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ ฉันก็รักคุณ ผมก็รักคุณ ถ้างั้น ผมว่าเรากลับประเทศไทยไปหาอายคุปกันดีกว่านะ ลูกรอเราอยู่ ค่ะ ฉันรักคุณแล้วก็รักลูก ฉันจะกลับไปกับคุณ แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกันดูดดื่ม หัวใจรักที่ตามหามานานถึง 3,000 ปี ได้กลับมารักกันดังเดิมแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องรอยรักไอยคุปกันนะคะ เรื่องหน้าจะไม่ทำเป็นละครชีวิตรักแล้วนะคะ แต่จะทำเป็นเรื่องสั้นผี จบในตอนตอนเดียวจบค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ